ครับนี่ก็จะเป็น เหล็กเส้นคออ้อยที่จะทำคาน ตอนนี้เขาถมดินยังไม่เสร็จเลย เสียเวลารอทำคานก็เลยใช้เวลาเนี้ย มาทำเสา เลย เสาจะมีทั้งหมด21ต้น ก็บ้านก็ทั้งหมด184 ตารางวาทั้งหมด ตอนนี้ก็รอ ถมดินเสร็จ ก็จะทำเสาก่อน ทำเสาแต่ละต้นจะสูงไม่เท่ากัน เพราะมันเป็น บ้านทรงโมเดิร์นทรงหมาแงงอะไรไม่รู้เขาเรียกทรงโมเดิร์น มันจะ ประมาณนี้ ทำเสาไปเรื่อยๆก่อน พอดีเขา ยังถมดินถมเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ อะไรดันดินให้เสมอกัน นี่ ที่จริงก็จะทำคานได้แล้ว แต่ว่าผมจะ ถมดินตรงนี้ก่อน ถมดินไม่เป็นกองตอนนี้ แล้วก็ ถ้าถมให้เป็นกองทุกกองพอเราทำคาน เราก็จะเอาดินนั่นแหละมากลบอยู่ในคานเลยจะได้ไม่ต้องถมภายหลังจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเลยรอรถไถก่อน รถไถจะมา ดันดินให้เดิมให้ เสมอกัน ประมาณนี้ สร้างคนเดียว ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่ เนี่ย อันนี้ สูงมากเลย ได้ประมาณนี้ นี่เป็น บ่อเกอะแล้วก็บ่อ อะไรบ่อบำบัด จะถมให้เป็นกองตัวนี้ พอเราทำคานเสร็จแล้วก็จะ เอาดินลงบนคานในคานก็ได้เต็มเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาถมอีกรอบหนึ่ง นี่ก็ รอรถไถมันดันดินสูงลงก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้ดันเลยแล้วก็ ถมตรงนี้ มีประมาณสัก5 คันรถ6 7 5 6 7ประมาณนั้น หมดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ข้างหน้านี่ก็ยังไม่ถมอีก นี่ ได้ประมาณนี้ ตอนนี้คือ ทำเสาไปพลางๆก่อน โอเคเดี๋ยวอัปเดตต่อไป มัดเหล็กก็จะใช้ถุงมือหนัง ใส่ข้างในก่อน แล้วก็ข้างนอกก็จะใช้ถุงมือ ผ้า เพื่อไม่ให้ข้างในมัน เลอะ ลวด ถ้าเลอะลวดแล้วมันจะเป็นสีดำ ตอนแรกไม่ได้ใช้ถุงมือหนัง มันก็เลยข้างในมันจะเป็นสีดำเลย เลอะหมด พอซื้อถุงมือ หนังเข้าไปก็ พอเรามัดมันจะเจ็บ เพราะว่าหนังมันจะบางมาก ก็เลยใส่สองชั้นเลย ถุงมือหนังมันจะ ไม่ให้เลอะ ลวกเศษลวกนะคราบลวก เข้าไปข้างในแล้วก็ ถุงมือผ้านี่จะนุ่มจะไม่เจ็บมือก็เลยใส่สองชั้นเลย เนี่ย แบบนี้แหละดีจะไม่เจ็บด้วย ครับ <coughs> ครับนี่ก็ ถมดินเสร็จแล้ว ตรงนี้ถมเลย เพื่อจะ ทำให้รถ ที่จะเทคอนกรีต ผ่านตรงนี้ได้ นี่นะครับ ถมเสร็จแล้ว จากการ ที่เราหยุดหลายวัน ที่เป็นกองกองเนี้ย คือผมจะ ทำคานตรงนี้ ทำคานตรงนี้แล้วก็พอ ทำคานเสร็จแล้วก็จะ เอาดินที่เป็นกองนี่แหละกลบให้เท่ากับคาน โดยไม่ต้องถมทีหลัง โดยไม่ต้องเอารถขึ้นบนคานแล้วก็ถมดิน กลัวคานจะหักเลย ถมเก็บไว้เลย ตั้งไว้เลย ถมตั้งไว้แล้วก็ทำคานแล้วก็ เอาดินกระจายลงคาน มันก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปก็ จะทำคานนะต้องใส่ท่อก่อน ใส่ท่อ อะไรนะใส่ท่อห้องน้ำ ใส่ท่อชักโครกเพื่อระบายไป ที่ ระบายไปที่ บ่อบำบัด นี่เพิ่งทำเมื่อกี้เองยังไม่เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำต่อ ก็จะได้ประมาณนี้ห้องน้ำมันจะมีอยู่2ห้อง ตรงนี้ห้องหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ห้องหนึ่ง ส่วนห้องน้ำตรงโน้นจะเป็นห้องน้ำที่ใกล้กับ ห้องครัว ส่วนห้องน้ำตรงนี้จะเป็น ห้องน้ำอยู่ในห้องนอน ห้องนอนจะเป็น2ห้องนี่ห้องหนึ่ง แล้วก็นี่ห้องหนึ่ง ห้องนอนห้องนี้จะใช้ห้องน้ำใกล้กับห้องครัว ก็จะได้ประมาณนี้ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากเลยนะ โชคดีที่ถมดินเสร็จก่อน ถ้างั้นก็ถมไม่ได้ รถมันจะติด นี่ นี่จะเป็นแบบนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นพื้นที่ที่ รถ คอนกรีตเข้ามาเทคอนกรีต ถมไว้เรียบร้อยเลย ให้สะดวกในการเข้า ให้สะดวกให้ที่รถเข้าสะดวกหน่อย ก็จะได้ประมาณนี้ ดินอาจจะเยอะหน่อย รู้สึกว่าดินอาจจะเยอะต้อง เททิ้งมั่ง ส่วนนี้ด้านหน้า โอเคครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการ ใส่ท่อ ลง ใส่ท่อห้องน้ำลงท่อบำบัด เดี๋ยวมาดูวิธีการ โอเคครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว แต่ลืมใส่ท่อระบายน้ำ ก็ต้องขุดใหม่ เฮ้ยเหนื่อย ถมดินเรียบร้อย นี่ แต่ดันลืมใส่ท่อ ระบายน้ำ ต้องทำใหม่ ต้องขุดใหม่ จะเอาท่อระบายน้ำวางตรงนี้นะ วางตรงนี้เลย เมื่อกี้ถมเรียบร้อยแล้ว ดันลืม นี่แหละ ไม่ใช่ช่าง เนี่ย ท่อระบายน้ำ ทำแบบนี้ โชคดีที่ถมไม่ได้หมด ถมยังไม่หมด ให้จะใส่ท่อระบายน้ำตรงนี้แหละ บนท่อขี้เลย เฮ้ยเหนื่อย เดี๋ยวต้องขุดใหม่อีกครั้ง นี่แหละไม่ใช่ช่าง ทำคนเดียว ต้องขุดใหม่ นี่ โอเค เนี่ยแก้ไขเสร็จแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ มีท่อระบายน้ำ มีท่อส้วมท่อขี้ เหนื่อย ขุดใหม่ นี่ ท่อระบายน้ำ ทำสองอยู่ ห้องน้ำห้องหนึ่ง ทำสองอันเพื่อจะให้น้ำมันไหลได้สะดวกขึ้น ส่งอันนี้ ห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ยังไม่ได้ต่อ ก็จะเอาตัวนี้ มาวางตรงนี้ ได้ห้องนางห้องหนึ่ง เหนื่อย โอเคเสร็จแล้ว นี่ก็เสร็จแล้ว ทีนี้ได้ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น โถชักโครก ตัวน้องอันหนึ่ง อันนั้นห้องน้ำที่สอง อันนี้ห้องน้ำที่หนึ่ง อันนี้ห้องน้ำในครัวอันนี้ห้องน้ำในห้อง โถชักโครกนี่จะต้องมี ท่อลมด้วยถ้าไม่มีท่อลมมันจะ น้ำมันจะไม่ไหลก็เลยต้องใช้ท่อลม นี่ก็คือท่อลม ของชักโครก นี่ก็ท่อชักโครก ตั้งชักโครกบนนี้ ชักโครกเนี่ยต้องมีท่อลมด้วยถ้าไม่มีท่อลมมันจะกดน้ำมันจะไม่ไหลก็เลยทำท่อลมไว้ ในท่อลมนี่จะตั้งภายนอกบ้าน ท่อลมตัวนี้ มันจะโครกลงไปแล้วก็ส่วน อันนี้เป็นท่อระบายน้ำ ท่อระบายน้ำนี่ อันนี้ห้องน้ำในห้องนอน ส่วน อันนี้จะเป็น ห้องน้ำ ใกล้กับห้องครัว อันนี้ ห้องน้ำใกล้ ห้องน้ำใกล้กับห้องครัวตรงนี้เป็นห้องครัวก็จะมีผนังไว้ นี่ห้องครัว มีผนัง แล้วก็ส่วนนี้เป็นชักโครกที่สองแล้วก็อันนี้เป็น ท่อระบายน้ำท่อระบายน้ำเนี่ยในห้องน้ำนี่จะมีสอง ทำให้เป็นสองเพื่อจะทำให้มันระบายน้ำได้เร็วกว่า ห้องน้ำตรงนี้จะ ยาว3 เมตร กว้างห้องน้ำห้องครัวน่าจะยาว3 เมตรเลย ก็จะระบายลงมา เข้าห้องเข้ามา บ่อบำบัด งั้นบ่ออันนี้บ่อบำบัดมันจะมีสอง บ่อ อันนี้บ่อก็คือบ่อขี้เราจะทำ ใส่จุลินทรีย์ บำบัดให้เป็นน้ำดีแล้วก็ส่วนน้ำดีก็จะไหลลงมา ทิ้งลงบ่ออีกบ่อหนึ่ง อันนี้เป็นบ่อ อันนี้เป็น ท่อระบายน้ำสำหรับการอาบน้ำก็จะ ยาวไปตรง นี้ แล้วก็ตรงนี้ผมจะขุดให้เป็นหลุม แล้วก็จะเททรายลงไป เททรายลงไปให้น้ำเวลาเราอาบน้ำจะลงในบ่อทรายแล้วก็ น้ำที่จะออกไปทางโน้นก็คือจะเป็นน้ำสะอาด ออกไปทางจะเป็นน้ำสะอาดตรงนี้จะทำบ่อทรายเนาะ ให้กรองให้น้ำสะอาด ก็ประมาณนี้ เพิ่งได้เสร็จ ทำคนเดียว ตรงนี้แตกเลย ผมไม่รู้ว่ามันยืนด้านบนได้ ยืนไม่ได้เพราะยืนมันจะหนักแล้วก็จะแตก มีรอยร้าวเลย ต้องเอาปูนมาโปะ แล้วก็ตรงนี้จะทำเป็นตะแกรง ไว้ตรงนี้จะทำเป็นตะแกรงเวลาขี้ลงมามันจะ โดนตะแกรงแล้วก็จะ ระเบิดแล้วก็จะ ย่อยสลายเยอะระเบิดแล้วก็จะสลายเป็นเล็กๆชิ้นเล็กๆอะไรประมาณนี้ โอเคเสร็จแล้วก็ ดำเนิน การทำคานคอดิน